Hello, good morning, my lovely students. Welcome back with Teacher Fai and you're going to study English again. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้สัปดาห์นี้นะคะ เราได้ปิดเรียนกระทันหันเนาะจำเป็นจะต้องมาเรียนออนไลน์อีกรอบหนึ่งนะคะ ทีนี้ในการเรียนออนไลน์เราก็จะยังทำใบงานเหมือนเดิม โอเค I just give you the worksheet. Teacher ให้ worksheet กลับไปแล้ว ให้เด็กๆ เรียนในคลิปแล้วก็ทำงานในใบงานเหมือนเดิมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ Are you ready? Yes. เราจะเรียนเรื่อง my home. อ่า Today we are going to talk about my home. My home หมายความว่าบ้านของฉัน อ่าเราจะเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบ้านของฉันว่า เอ๊ะส่วนประกอบรายละเอียดส่วนประกอบของบ้านนะคะ ส่วนต่างๆ เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงบ้างเนาะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะคำศัพท์คำแรกเนาะคำศัพท์คำแรกค่ะคำว่าประตูอ่าประตูบ้านเราออกเสียงว่า door door D O O R door แปลว่าประตูบ้านอ่ะคำที่สองค่ะ หน้าต่างมีประตูเราก็ต้องมีหน้าต่างเนาะ หน้าต่างเราออกเสียงว่า window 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 แปลว่าหน้าต่าง very good ถัดมาค่ะ หลังคาอ่าคำว่าหลังคา ในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า roof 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 R O O F roof แปลว่าหลังคาคำว่าปล่องไฟ ไหนบ้านใครมีปล่องไฟบ้างอ่าถ้าเราไปต่างประเทศนะคะ เราจะเห็นบ้านหลาย ๆ หลังเลยที่จะมีปล่องไฟเนาะคำว่าปล่องไฟภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า chimney chimney ออกเสียงตามนะคะ chimney chimney แปลว่าปล่องไฟนั่นเอง โอเค ถัดมาค่ะ ส่วนรอบๆบ้านที่เราเอามาตกแต่ง มีคำว่าอะไรบ้าง อ่ะ บางบ้านอาจจะมีดอกไม้ อ่ะ ดอกไม้เราออกเสียงว่า flower flower ออกเสียงตามนะคะ flower แปลว่า ดอกไม้นั่นเอง อ่ะ มีดอกไม้แล้วต้องมีอะไรอีก มีหญ้าใช่ไหมอ่ะ อ่ะคำว่าหญ้าในภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า grass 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 แปลว่าหญ้านั่นเอง โอเค ถัดมาค่ะอ่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราก็จะเห็นพระอาทิตย์นั่นเอง พระอาทิตย์เนาะ เราออกเสียงว่า sun ยังจำได้ไหมคะ เราเรียนในห้องทุกวันเลย sun Sun แปลว่าพระอาทิตย์ ถัดมาอ่าถัดมาหลาย ๆ บ้านที่เชื่อว่าจะต้องมีแน่นอนก็คือต้นไม้นั่นเองอ่าหลาย ๆ บ้านปลูกต้นไม้ไว้ที่บ้านนะคะคำว่าต้นไม้เด็กยังจำได้ไหมเอ่ยว่าพูดว่ายังไง ออกเสียงว่า tree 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 แปลว่า ต้นไม้นั่นเอง ถัดมาค่ะคำสุดท้ายอยู่บนท้องฟ้า ใกล้ ๆ กับพระอาทิตย์นั่นเองก็คือ อะไรเอ่ย ก้อนเมฆอ่าก้อนเมฆที่จะสอนไปแล้วในห้องเราออกเสียงว่าอะไรนะ cloud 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 แปลว่า ก้อนเมฆ ทีนี้ค่ะ หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์ไปทั้งหมดแล้วให้เด็กเอาใบงานขึ้นมา ในใบงานเขาให้เราทำอะไรเอ่ย ข้างบนนะคะ เขาจะมีที่ว่างเนาะให้เราวาดรูปลงไปทีนี้รูปเราจะวาดยังไงล่ะ ให้เราลงไปดูข้างล่าง ข้างล่างนะคะ เขาจะมีส่วนประกอบต่างๆของบ้านนะคะ แล้วก็มีคำศัพท์ข้างล่างด้วยเนาะ ให้เด็กๆเอาส่วนประกอบต่างๆของบ้านนะคะ ขึ้นมาวาดรูปข้างบนขึ้นมาวาดเสริมเติมแต่งนะคะ ให้กลายเป็นบ้านที่สมบูรณ์เนาะ โอเค แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมท่องจำคำศัพท์ด้วยเกี่ยวกับบ้านมีอะไรบ้าง โอเค หลังจากที่เด็กๆวาดรูปเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอามาส่ง teacher ในสัปดาห์ถัดไปด้วย Okay, so for today, that's all. Thank you so much and see you next time. Goodbye.